สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ พบกับผมภูอยู่กับกาชาไปเรื่อยเปื่อยวันนี้อยู่กับเกม OuterPlane กับตัวละครใหม่อย่าง Nella ธาตุแสงนั่นเอง อย่ารีราและรีรอ เราไปเปิดกันเลย ไม่ได้เก็บซะด้วยเพชร มีอยู่4โลแค่นั้นขอให้ ทอง <laughs> เขาไม่ให้ทองวะ skip เลย ให้ทองผมเถอะ โอ้ย ดุดัน เข้าสู่ช่วงใช้เพชร ยัง 1,500ขอทองหน่อยครับ เนรา มันต้องอย่างนี้สิ ธาตุแสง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  เนราธาตุแสง ธาตุแสง
私に
<laughs>
そなたも救われることでしょう。
เนรา
私こそが真の魔族の王、救世の魔王、ネラ・デルガド。そなたを救うためにやってまいりましたわ。
มาโอของเรานั่นเอง เนราร่างเก่ามันเป็นธาตุมืด สายซับ เรามาเปิดเลดีกว่าเลตัวใหม่ก่อนที่จะกลับไปเปิดอีกรอบ สัก3โลแล้ว ใช้ตั๋วฟรี นึกว่าจะให้ น้องเรซะละ เอาอะไรเงี้ย อาจารย์นึกว่าจะให้ ไปกันต่อครับผม บายโลสุดท้าย ก่อนที่เราจะกลับไปเปิดเนราต่อ โอเคแม่งเขาไม่ให้ โอ้ ซ้ำอะ โอเคเรากลับมาเจอกันอีกแล้วนะเนรา เรามาเปิดกันต่อดีกว่า เนราสีทอง <laughs> ใครเนี่ย
おい、助手君、そこの工具箱持ってきて。
お、君か。この天才ノアの助手になりたい者は。お利口には見えないが、まあいいか。
ยังไม่มีเนาะ ใหม่
早速学
ตัวหนึ่งแถมไหมโอ้นึกว่าจะแถม ไปต่อครับผม เขาจะให้ไหม เขาจะให้ผมไหมดูสิ เขาจะให้ผมไหมนะเนราอ๋อเนรา น้องเนราเหลือกิโล อีกสัก อุ้ยเขามาว่ะ เขามา ขาจอมเวทขาจอมเวท เฮ้ยเหมือนเห็นอะไรแวบๆ โอ้โหก็ว่ามันเห็นอะไรแวบๆ โอเคไม่ได้ละ
สำหรับผู้เล่นเกม OuterPlane อย่าลืมเข้ามาล็อกอินเพื่อรับตั๋วทองฟรีถึง 70 โล อย่าพลาดผู้มาเปิดกาชาฟรีนะครับทุกคน
ก็ บอก bye bye แล้วเจอกันวันนี้ดวงดีเว้ย